เอาครับพี่น้องไปเบิ่งช็อตเด็ดยังกลางบ่ทันแล้วอยู่ครับ ไหน อยู่ทางใด ถืออยู่ครับพี่น้องถือปลากรายครับ พุ่นบ่าวเล็กกำลังจับอยู่พุ่น
สวัสดีจ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง หากินตามสไตล์บ่าวเล็กบ่าวแมน
เอาครับพี่น้องมาหอดหมายแล้วครับ
ไม่ดักมองอยู่ครับ
ไปแล้วมองแล้วมองมามองมองสิบสี่เซนครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ยมือเขาล้มเลยนี่ หวยครับมัดใส่ลำห้วยคือเก่าครับ นี่อย่างนี้ ให้โทษตาบ่าวเล็ก
ยื่น ใบตองกรุงยื่น
เขาย่ามไปใส่ขวดนี่
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ตอนนี้ก็กี่โมงเช้าๆครับประมาณ สามโมง ยามแลง
แรง
ค่อยมาเบิ่งครับ ว่าจะมีผลงานอะไรไหม
แรงวนมาเบิ่ง เบิ่งนี่นะก็
อ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันครับ
ติดตาม
ว่ามีปลาอย่างมาติดบ่อมองสิบสี่เซน ปลาเล็กว่าถือปลาใหญ่อยู่ครับ ถ้ามันมีนะ ถ้ามีปลาใหญ่ก็สิถือปลาใหญ่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับปลาเล็กกำลังจะเตรียมตัวละ
เพราะว่า ผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คืออย่าง
คือคือโรงงานที่แหละ
<laughs> โอ้บ่าวเล็กขาวจุนพูนนะครับดู โอ้
ดูแล้ว
ไปไปเบิ่งกันครับ เอาครับบ่าวเล็กลงแล้วครับ เขาเจ้ากำลังสูบน้ำออกจากนาครับพี่น้อง โอ้มีกระท่อมอยู่กระท่อมเหมือนบ้านนะครับ อันนี้เหมือนบ้านริมห้วย นี่เป็นห้วยครับมอง มองบ่าวเล็กมาสิทธิ์ปลาลำ ซุมน้องๆก็มาตกหลิวอยู่นี่ละ ไปมัดไว้ตรงไหน เอาขวดขวดมาเห็ดปลอมครับ
ยิน
อืม
ยานยิน
บ่าวเล็กว่าเย็นมาท่าน เย็นทำหดเลย บ่าวเล็กสิไปผูกตั้งแต่ฝั่งนู้นครับ ผูกฝั่งนู้นโอ้เนี่ยบ่เห็น
มันมีตอใหญ่อยู่ตรงไหนวะ
ฮะ
ตอใหญ่แล้วนี่
มันมีต่ออยู่ตรงนี้ละอันหนึ่งเนี่ย ตรงข้างหน้านี่แหละอันหนึ่งต่อ แถวนั้นจักมีบูบูต่อ บ่าวเล็กตามมาต่อครับพี่น้อง ย่านติดต่อ ต่อเป็นต่อขี้กากพร้อม แล้วเดี๋ยวมาทารุ่นตอนยามดีกว่าครับพี่น้อง ตอนมายามนะสิได้มายามยามแรงอยู่ว่าสิไปใส่เบ็ดอีกเด้นะครับพี่น้อง เอามันเมื่อครับแต่ละมือนี่ทั้งใส่เบ็ดทั้งตกเบ็ด ทั้งใส่มอง เออ อ่ะเดี๋ยวมาทารุ่นกันครับ เอาครับพี่น้องไปเบิ่งช็อตเด็ดยังกลางมาทันแล้วอยู่ครับ ไหน อยู่ทางใด <laughs> เอาเรียกเขากระมังครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับไปเบิ่งกัน ผมก็ไม่รู้อยู่ฝั่งไหนป่ามันหลายครับ บ่าวเล็กกำลังใส่มองอยู่ กระมังเสียครับ ไหน
เนี่ยงามแห้งๆเนี่ยตำสามสี่ที่เราที่เนี่ย
ไปไว้นั่นบ่
นู่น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 
โอ้ไงไม่นี่
ไม่รู้ว่ามันตีข่าวไหน ต้องแทงตีตัวผาดกลางที่หนึ่งนะตีตัวในหนึ่ง
เอามาดูดู บ่าวเล็กกับบอลูเขามันถือมองไหนแต่อู้อู้ติงติงติง
นี่นี่เอง
เอานี่
ทำทำไมยึดจริงเนี่ยขออีกคืนนี้ละ
เออทำไมมันอยู่ติงเหรอ
ผมดึงสามสี่ที นั่งรอดูมันจะแก๊บนั่นแหละ
เออก็รอดูมันจักแป๊บ เอ้าอันมืดหรอบ่
ไม่เปรี้ยว
โอ้
โอ้ยใส่ที่เป็นหนักใส่ใส่ต้นจานไปเลย
ตรงจานตรงเนี้ย
เออ
ใหญ่ที่ละ
มันเก็บยากมันไม่ยาก
เองก็ดึงมาผูกใต้ต้นจันทร์ อืม ว่าแต่สิถือกันนะ นะเดี๋ยวค่อยทารุ่นใหม่ครับพี่น้องเมื่อกี้ว่ามันต่ำ ใส่ยังไม่ทันแล้วอยู่ แล้วแล้วครับตอนนี้แล้วเหรอ ถืออยู่ครับพี่น้องถือปลากายครับ หุ่นบ่าวเล็กกำลังจับอยู่หุ่น
นี่คือใจหน่อยครับกำลังถึงลุกขึ้นเลย
โอ้ถือปลากายครับพี่น้อง ถืออยู่ครับถืออยู่ ทำไมอันนี้บอสมันชนแรงๆอ่ะ
อันนี้นะ
ว่าแต่สิบ่ถือครับบ่าวเล็ก ไปลองยกเบิงถืออยู่ครับ บ่าวเล็กกำลังสิหาผูกปอม ตอนใส่ลืมลืมผูกครับพี่น้อง ลืมผูกปอม ได้แล้วตัวนึงครับพี่น้องหมานอยู่เด้ถือปลากายครับพี่น้อง ฮะ บ่าวเล็กก็มัดปอมแล้วครับ ย้ายบ่ล่ะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยว่ามันเสียโอกาสวะเนี่ย แถวเนี่ยอยู่ไกลตะฝั่งโพด
ทำไม
มันติดมันติดอะไรบ่แม่นบ่
มันตัวนั้นมันบ่บ่อยอย่างนี้
นี่มันมันมันติด มันติดไอ้ มันติดไอ้ไม้บ่แม่นบ่ เอาออกได้ไหม
กินใหม่นิดเดียว
นี่ มาแล้วครับพี่น้องถือละตัวนึงเดี๋ยว มาสี นั่งเล่นนั่งทาก่อนสักแป๊บหนึ่งครับ อืม มาแล้วครับบ่าวเล็กขึ้นโคกมาแล้วครับพี่น้อง
เห็นแน่ ไก่ครับลูกมัน ก็เล็กน้อยก็เมื่อยละ ลูกมันนี่
ปลากายตัวหนึ่งครับ
รุ่นฝ่ามือ
แซ่บอยู่เลย
แม่นเอาไปปล่อยในบ่อบ่
อืม
มันบ่ไต่ ไต่น้อย
มาแล้วล่ะครับพี่น้อง อืม ไปเรามาดูตอน
ค่ำ
ตอนค่ำๆหน่อยครับ
ๆไป
ว่ามันจะมีอย่างบ่
ไปธุระเร็ว
Summer.